สวัสดีเพื่อนผู้ฟังนะครับที่กำลังรับฟังคลิปข่าวมี่ม่อนทางช่องไอสัตว์กูขำการประท้วงต่อต้านรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาและเรียกร้องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์โดยราษฎร หกสาม นั้นเรียกได้ว่าสำนักข่าวต่างประเทศได้รายงานการชุมนุมประท้วงในประเทศไทยกันแบบเกาะติดสถานการณ์โดยสำนักข่าวชั้นนำของโลกอย่างสำนักข่าว เอ พี และรอยเตอร์ได้เผยแพร่ภาพข่าวตำรวจปราบจราจรปฏิบัติการยึดพื้นที่สลายกลุ่มผู้ประท้วงหลายพันคนที่มาชุมนุมบริเวณถนนพระรามหนึ่งแยกปทุมวันในคืนวันศุกร์ที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาส่วนหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ทั้งในสหรัฐอเมริกา อังกฤษและฮ่องกงนะครับเสนอรายงานบทวิเคราะห์และบทบรรณาธิการเกี่ยวกับการชุมนุมประท้วงในหลายแง่มุมรวมทั้งการที่รัฐบาลไทยใช้พระราชกำหนดฉุกเฉินร้ายแรงในพื้นที่กรุงเทพมหานครหลังจากวันที่ สิบสี่ ตุลาคมแต่มีบทบรรณาธิการของสำนักข่าวหนึ่งที่เราอ่านแล้วเห็นว่าน่าสนใจมากนะครับเป็นมุมมองของสื่อต่างประเทศที่มองการเมืองไทยอย่างมีที่มาที่ไปจึงอยากนำมาอ่านให้เพื่อนผู้ฟังรับฟังด้วยกันโดยสื่อ The Economist เป็นสื่อสิ่งพิมพ์เก่าแก่ของประเทศอังกฤษก่อตั้งมากว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปีนะครับได้มีบทความนี้ออกมาเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมาโดยพาดหัวข่าวว่ากษัตริย์ของไทยพยายามที่จะนำระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์กลับคืนมามหาวชิราลงกรณ์ยั่วยุให้เกิดบางสิ่งที่เป็นเรื่องใหม่ในประเทศไทยนั่นคือการวิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์อย่างเปิดเผยหมุดอนุสรณ์สถานหายไปในความมืดในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ แผ่นโลหะสำริดขนาดเล็กจากเขตพระราชฐานที่ได้ถูกฝังไว้ในจุดที่นักปฏิวัติประกาศการสิ้นสุดระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ของไทยในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีการถอนหมุดนั้นออกไปหมุดที่เป็นเครื่องหมายรำลึกถึงความปราชัยของกลุ่มกบฏที่พยายามทำรัฐประหารกับนักปฏิวัติกลุ่มเดียวกันเมื่อเดือนที่แล้วนักเคลื่อนไหวได้ติดตั้งแผ่นโลหะในกลางสนามหลวงของกรุงเทพเพื่อประท้วงหมุดอนุสรณ์ที่หายไปพร้อมประกาศว่าประชาชนแสดงเจตจำนงว่าประเทศนี้เป็นของประชาชนไม่ใช่ของกษัตริย์แต่หมุดนั้นนะครับก็หายไปเพียงข้ามวัน ทั่วโลกได้รู้จักกษัตริย์มหาวชิราลงกรณ์ของประเทศไทยในฐานะเพลย์บอยที่ผ่านการใช้ชีวิตกับภรรยามาแล้วสี่คนใช้ชีวิตท่ามกลางผู้หญิงมากมายในโรงแรมที่เยอรมนีและเพลิดเพลินกับการแต่งตัวด้วยเสื้อครอปท็อปที่เผยให้เห็นรอยสักชั่วคราวอย่างประณีตสำหรับคนไทยแล้วการครองราชย์สี่ปีที่ผ่านมาของเขาถือเป็นลางร้าย กษัตริย์คนนี้ให้ที่ปรึกษาสูงอายุคลานลงบนพื้นต่อหน้าเขาโกนศีรษะของข้าราชบริพารที่ทำให้เขาไม่พอใจและปฏิเสธลูกๆของเขาหลายคนที่แย่กว่านั้นคือเขาสะสมอำนาจอย่างต่อเนื่องควบคุมทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เป็นของส่วนตัวควบคุมบังคับบัญชากองกำลังทหารโดยตรงและสั่งให้เปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญเขาไม่ปิดบังความปรารถนาของตัวเองที่ต้องการระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์กลับมาด้วยเหตุนี้จึงทำให้อนุสรณ์สถานทั้งหลายนั้นหายไป คนไทยเริ่มประท้วงในเดือนกรกฎาคมเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมาผู้ประท้วงหลายพันคนได้เดินขบวนผ่านใจกลางกรุงเทพเพื่อไปตั้งแคมป์ที่ทำเนียบรัฐบาลที่เป็นที่ตั้งที่ทำการของรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆนอกจากนี้พวกเขายังสร้างโซ่มนุษย์เพื่อขนกระถางต้นไม้ที่ถูกวางเพื่อกีดกันการเข้าถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยของประเทศ ตำรวจต้องจัดการฝูงชนอย่างระมัดระวังขณะเดียวกันไม่ไกลนักกษัตริย์วชิราลงกรณ์กำลังปฏิบัติพระราชกรณียกิจเยี่ยมเยียนขบวนเสด็จดำเนินผ่านไปเพียงชั่วครู่กลุ่มกษัตริย์นิยมได้รวมตัวกันสวมเสื้อเหลืองเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ในขณะที่ฝ่ายตรงข้ามของพวกเขาแสดงความเคารพด้วยการชูสามนิ้วซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเคลื่อนไหวประชาธิปไตยขณะที่รถแล่นผ่านในคืนนั้นรัฐบาลที่ตื่นกลัวได้ออกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินห้ามการชุมนุมของคนมากกว่าสี่คนและห้ามเสนอข่าวที่อาจเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของชาติหรือก่อให้เกิดความตื่นตระหนกโฆษกรัฐบาลเตือนว่าผู้ประท้วงที่ดูหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์จะถูกดำเนินคดีผู้นำคนสำคัญหลายคนของการประท้วงถูกจับกุมในเวลาต่อมา ประเทศไทยนิยามตัวเองว่าเป็นระบอบประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นที่เคารพนับถือภาพถ่ายของราชวงศ์ได้ถูกประดับประดาตามอาคารสาธารณะและบ้านส่วนตัว มีการเฉลิมฉลองวันพ่อในวันเกิดของกษัตริย์องค์ก่อนคนไทยได้ยินเพลงสรรเสริญพระบารมีก่อนที่ภาพยนตร์จะเริ่มฉายในโรงภาพยนตร์ ในทางเทคนิคแล้วกษัตริย์วชิราลงกรณ์ปกครองเป็นพระมหากษัตริย์ตามรัฐธรรมนูญแต่โครงสร้างโบราณไม่เคยหายไปทั้งหมด กษัตริย์เคยนั่งอยู่ที่จุดสูงสุดของสังคมในบทบาทกึ่งเทวะผู้ปกครองซากอารยะนี้ได้ปะทะกับกลุ่มที่เป็นตัวแทนของแหล่งอำนาจทางเลือกอื่นมานานแล้ว ความขัดแย้งดังกล่าวช่วยอธิบายได้ว่าเหตุใดประเทศไทยจึงต้องทนต่อการรัฐประหารถึง สิบสอง ครั้งและมีรัฐธรรมนูญ ยี่สิบ ฉบับตั้งแต่ปี พออส สองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบห้า นับตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ความสัมพันธ์ที่เอื้อเฟื้อระหว่างกองทัพและพระราชวังได้สนับสนุนความชอบธรรมของระบอบทหาร ในช่วงสองทศวรรษที่ผ่านมาศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชนชั้นสูงนี้คือทักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรีผู้ที่ได้รับความนิยมที่ถูกกองทัพขับไล่ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ผู้สนับสนุนของเขาหรือที่เรียกว่าเสื้อแดงได้ต่อสู้กับฝ่ายตรงข้ามคือเสื้อเหลืองตามท้องถนนการประท้วงหลายต่อหลายครั้งในช่วงหลายปีที่ผ่านมาหลังจากที่เขาสูญเสียอำนาจนายพลทหารที่ก่อรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยรัฐธรรมนูญที่ให้การสนับสนุนกองทัพทำให้พรรคการเมืองใหญ่ๆเสียเปรียบเช่นพรรคเพื่อไทยของทักษิณในการเลือกตั้งเมื่อปีที่แล้ว เหตุผลหนึ่งที่ทำให้กองทัพยึดอำนาจเมื่อหกปีก่อนคือเพื่อให้แน่ใจว่ามีการสืบทอดราชบัลลังก์อย่างมั่นคงระหว่างพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้าและสิบของราชวงศ์จักรีเส้นทางสู่บัลลังก์ของกษัตริย์วชิราลงกรณ์ไม่ใช่เรื่องง่ายชนชั้นสูงของไทยต่อต้านเขาและวางแผนที่จะขัดขวางการสืบทอดอำนาจของเขาในขณะที่บิดาของเขายังมีชีวิตอยู่ กษัตริย์ภูมิพลอดุลยเดชถือเป็นพระมหากษัตริย์ที่ร่ำรวยที่สุดในโลกความมั่งคั่งของเขาเหนือกว่าประมุขในประเทศตะวันออกกลางที่มีน้ำมันและราชวงศ์ในยุโรปที่มีปราสาทพระราชวังมากมายคนชนชั้นสูงไม่สบายใจเพราะมกุฎราชกุมารอย่างวชิราลงกรณ์เป็นที่รู้จักด้วยเรื่องอื้อฉาวมากมายแม้แต่แม่ของเขาก็ยังเปรียบเขาเหมือนดอนฮวนหลังจากทิ้งภรรยาคนแรกซึ่งเป็นเจ้าหญิงแต่กำเนิด และเขาไม่รับผิดชอบลูกสี่ในห้าคนกับภรรยาคนที่สองซึ่งเป็นนักแสดงหญิงโดยในที่สุดก็ต้องหนีออกจากประเทศไทยและเมื่อความสัมพันธ์กับภรรยาคนที่สามสิ้นสุดลงที่ครั้งหนึ่งเคยถ่ายภาพเกือบเปลือยและหมอบคลานต่อหน้าสามีพร้อมเค้กวันเกิด สมาชิกในครอบครัวหลายคนของเธอต้องเข้าคุกเจ้าชายใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยและหลงระเริงไปกับความวิตถารประหลาดแต่งตั้งสุนัขพุดเดิ้ลอันเป็นที่รักของเขาฟูฟูขึ้นสู่ตำแหน่งนายพลอากาศเอก ถึงกระนั้นกษัตริย์วชิราลงกรณ์ก็ขึ้นรับตำแหน่งกษัตริย์โดยไม่มีข้อจำกัดหลังจากการเสียชีวิตของบิดาของเขาในขณะที่พ่อที่เป็นที่รักของสาธารณชนแต่ลูกชายกลับถูกเกลียดชังเป็นการส่วนตัวพิธีราชาภิเษกที่หรูหราเมื่อปีที่แล้วดึงดูดฝูงชนจำนวนเล็กน้อยเข้าร่วมเมื่อเปรียบเทียบกับงานพิธีศพของกษัตริย์ผู้ล่วงลับมีการเดินไปตามริมถนนพร้อมเหงื่อออกในบ่ายวันนั้นเพื่อให้ประชาชนได้ชื่นชมกษัตริย์วชิราลงกรณ์ที่เพิ่งขึ้นครองราชย์ในทางตรงกันข้ามคนไทยที่อุทิศตนตั้งแคมป์ในกรุงเทพเป็นเวลาหลายวันเพื่อที่จะได้แสดงความเคารพต่อกษัตริย์ผู้ล่วงลับในระหว่างการถวายพระเพลิงบรมศพในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบ แม้จะเป็นกษัตริย์ที่ร่วมมือกับกองทัพ แต่คนไทยหลายล้านคนก็รู้สึกว่ากษัตริย์ภูมิพลมีคุณงามความดีที่ชาวพุทธคาดหวังต่อองค์พระมหากษัตริย์ กษัตริย์วชิราลงกรณ์ไม่ได้อาศัยอยู่ในประเทศไทยด้วยซ้ำ เขาปกครองประเทศที่มีประชากร เจ็ดสิบ ล้านคน จากระยะทางมากกว่า ห้าพัน ไมล์ในเยอรมนี คนวงในคนหนึ่งประเมินกิจกรรมของเขาที่นั่นอย่างตรงไปตรงมาว่า ปั่นจักรยาน กิจกรรมทางเพศ และกิน เขาทำแค่สามอย่างเท่านั้น รัฐบาลเยอรมันพบว่าการพำนักอาศัยอยู่ที่นั่นของเขานำมาซึ่งความอึดอัดลำบากใจ เราได้แสดงความชัดเจนว่าการเมืองที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยไม่ควรดำเนินการจากดินแดนเยอรมัน รัฐมนตรีต่างประเทศไฮโกมาสกล่าวต่อสภาบุนเดสตักเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม เงินเงินเงินฮาเร็มทางทหารของกษัตริย์สร้างแรงบันดาลใจให้เป็นหัวข้อข่าวที่น่าอับอายทั่วโลกเพียงไม่กี่เดือนหลังจากการแต่งงานครั้งที่สี่ของเขากับอดีตแอร์โฮสเตสเมื่อปีที่แล้ว เขาก็ได้แต่งตั้งนางสนมคนหนึ่งซึ่งเป็นอดีตนางพยาบาลขึ้นสู่สถานะพระสนมหรือเจ้าคุณพระ เธอเป็นผู้หญิงคนแรกที่ได้รับตำแหน่งนี้ตั้งแต่ประเทศไทยปรับเป็นระบอบกษัตริย์ใต้รัฐธรรมนูญ สินีนาถวงศ์วชิรภักดิ์ตกจากสถานะฐานันดรไม่นาน หลังจากที่เธอขึ้นสู่ตำแหน่ง เธอหายไปจากสายตาสาธารณชน จากนั้นในเดือนกันยายน เธอได้รับการคืนสถานะและประกาศว่าไม่มีมลทินมัวหมอง ชาวเน็ตจีนเปรียบเทียบสินีนาถเป็นดั่งเจินหวน นางบำเรอเจ้าเล่ห์จากซีรีส์โทรทัศน์ยอดนิยมเรื่องจอมนางคู่แผ่นดิน ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีคำสั่งกระทรวงยุติธรรมในราชกิจจานุเบกษากำหนดเรือนจำชั่วคราว ตามแผนที่ดูเหมือนจะตั้งอยู่ในบริเวณพระราชวังที่วชิราลงกรณ์เป็นเจ้าของ ภาพของศรีรัตน์สุวดีภรรยาคนที่สามของเขาปรากฏในหนังสือพิมพ์เยอรมนีเมื่อปีที่แล้ว เธอโกนหัวและฟูมฟายและถูกรายงานว่าถูกกักบริเวณอยู่ในบ้าน อย่างไรก็ตามการสนทนาเรื่องเช่นนี้ในที่สาธารณะในประเทศไทยถือเป็นเรื่องอันตราย กฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพของประเทศกำหนดให้มีโทษจำคุกระหว่าง สามถึงสิบห้า ปีในข้อหาดูหมิ่นพระมหากษัตริย์ พระราชินี รัชทายาท หรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ วชิราลงกรณ์สั่งไม่ให้รัฐบาลใช้กฎหมายนี้ แต่สิ่งนี้แทบจะไม่สะท้อนให้เห็นถึงความใจกว้างที่เพิ่งค้นพบ ผู้วิจารณ์กลับเสี่ยงต่อการถูกตั้งข้อหาปลุกระดม หรือก่ออาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์แทนในเดือนกรกฎาคมชายคนหนึ่งถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลจิตเวชเพราะสวมเสื้อยืดโดยระบุว่าฉันหมดศรัทธาในสถาบันพระมหากษัตริย์ เพลย์บอยผู้ประหลาดนี้หักเหความสนใจไปจากความน่ากลัวของพระมหากษัตริย์ตั้งแต่เขาขึ้นสู่อำนาจในเรื่องการเมือง การเงินและการทหาร กษัตริย์วชิราลงกรณ์ได้รับอำนาจจากบิดาของเขาอย่างไม่เคยมีมาก่อน การแทรกแซงของเขาดูเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ที่ใหญ่กว่าบิดา เพื่อผลักดันให้ประเทศไทยได้เข้าใกล้ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์อีกครั้งหนึ่ง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ วชิราลงกรณ์เข้าควบคุมสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์หรือ ซี พี บี อย่างสมบูรณ์ ซึ่งสำนักงานทรัพย์สินบริหารการลงทุนของราชวงศ์ก่อนหน้านี้ดำเนินการโดยกระทรวงการคลัง การถือครองมีมูลค่าประมาณ สี่หมื่น ล้านดอลลาร์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สำนักงานทรัพย์สินประกาศว่าทรัพย์สินจะถือเป็นสมบัติส่วนตัวของกษัตริย์ ด้วยเหตุนี้พระมหากษัตริย์จึงมีหุ้นในองค์กรยักษ์ใหญ่ของประเทศ เขาเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดในเครือซีเมนต์ไทย ซึ่งเป็นกลุ่มบริษัทที่มีรายได้เกือบ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมีหุ้นถึง หนึ่งในสาม ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพย์สินเป็นผู้มีอำนาจในแวดวงกษัตริย์มาช้านาน เป็นกรรมการในเครือซีเมนต์ไทย และธนาคารไทยพาณิชย์อายุ หนึ่งร้อยสิบสาม ปี ซึ่งเป็นหนึ่งในธนาคารที่ใหญ่ที่สุดของไทย และมีกษัตริย์ถือหุ้นอยู่ด้วย นอกเหนือจากความมั่งคั่งส่วนตัวของกษัตริย์แล้ว รัฐไทยยังมอบเงินให้กับราชวงศ์ด้วย สำหรับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หน่วยงานภาครัฐได้จัดทำงบประมาณซึ่งจัดสรรในสถาบันกษัตริย์กว่า สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท หรือมากกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านเหรียญสหรัฐ สำนักพระราชวังจะได้รับเงินจำนวน เก้าพัน ล้านบาทโดยตรง ส่วนที่เหลือเป็นของหน่วยงานของรัฐ ตำรวจและกระทรวงกลาโหม เพื่อความมั่นคงและโครงการพัฒนา จะจัดสรรกลับมาให้สำนักพระราชวังภายหลัง เมื่อเปรียบเทียบแล้ว ควีนอลิซาเบธแห่งสหราชอาณาจักรทำให้ผู้เสียภาษีของเธอจ่ายให้กับราชวงศ์เท่ากับ แปดสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ในปีที่แล้ว รายละเอียดที่ชัดเจนว่าเงินไปที่ใดเป็นเรื่องที่เข้าใจยาก เงินจำนวนมหาศาลนี้หมดไปกับการจ่ายค่าพาหนะของราชวงศ์เพียงอย่างเดียว ซึ่งมีเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์จำนวนมากที่ต้องบำรุงรักษา การแทรกแซงทางการเมืองของกษัตริย์วชิราลงกรณ์เป็นการแสดงให้เห็นถึงอำนาจที่เพิ่มมากขึ้นของเขา ตามทฤษฎีแล้วพระมหากษัตริย์อยู่เหนือการเมือง เหนือพรรคการเมือง และเหนือรัฐสภา แต่หลังจากการลงประชามติในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รัฐธรรมนูญที่ห้ามไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามทำแคมเปญต่อต้านการรับรองรัฐธรรมนูญ กษัตริย์วชิราลงกรณ์เป็นผู้ต้องการการเปลี่ยนแปลงมาตรานั้นในรัฐธรรมนูญ โดยเขาได้ปรับเปลี่ยนเป็นการเฉพาะเพื่อให้การปกครองจากทางไกลทำได้ง่ายขึ้น วชิราลงกรณ์เข้าไปแทรกแซงอย่างกล้าหาญมากขึ้นก่อนการเลือกตั้งเมื่อปีที่แล้ว ทักษิณชักชวนพี่สาวของกษัตริย์ให้ลงสมัครชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพรรคที่มีความเชื่อมโยงกับเขา แต่วชิราลงกรณ์ทำให้เกิดการช่วยเหลือศัตรูฝ่ายทหารของทักษิณด้วยการออกพระราชโองการประกาศว่าความมุ่งหมายของพี่สาวนั้นไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ นอกจากนี้เขายังระบุด้วยว่าราชวงศ์ควรอยู่เหนือการเมือง แต่ในคืนก่อนการเลือกตั้ง เขาได้เรียกร้องให้คนไทยลงคะแนนเสียงให้กับคนดี ซึ่งถือเป็นการรับรองประยุทธ์และพรรคพวก พรุ่งนี้เป็นของข้าพเจ้า นี่เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งของการที่วังและทหารให้การสนับสนุนซึ่งกันและกันอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่วชิราลงกรณ์ขึ้นครองราชย์เขามีความสนใจอย่างลึกซึ้งในเรื่องของการทหาร เขาได้รับการฝึกฝนในสถาบันการศึกษาทางทหารของออสเตรเลีย ดำรงตำแหน่งจอมพล พลเรือเอกและพลอากาศเอก ส่วนราชินีถือยศพลเอก สินีนาถถือยศพลตรี นอกจากนี้วชิราลงกรณ์ได้ดึงกองกำลังทหารไปอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาโดยตรง กองกำลังรักษาพระองค์ถูกสร้างขึ้นโดยมีทหาร ห้าพัน นาย พวกเขาประจำการในกรุงเทพในขณะที่หน่วยงานสำคัญอื่นๆของกองทัพ รวมทั้งกรมทหารราบและกองพันทหารม้าที่อำนวยความสะดวกในการรัฐประหารในอดีตนั้นได้ถูกย้ายออกจากเมือง การโค่นล้มรัฐบาลใดๆโดยไม่มีการประสานงานล่วงหน้ากับกองกำลังทหารส่วนพระองค์จะเกิดขึ้นได้ยากมาก เหตุใดกองทัพจึงยอมให้มีการโอนย้ายเช่นนี้ นั่นเพราะการปกป้องสถาบันกษัตริย์เป็นหนึ่งเหตุผลสำคัญที่มีการอ้างให้ทหารยังคงอยู่ อีกทั้งผู้บัญชาการทหารบกที่มีอำนาจได้เกษียณอายุไปเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา และผู้ที่เข้ามาแทนที่ต่างก็จงรักภักดีต่อกษัตริย์อย่างมาก พวกเขายังก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งจากกรมทหารราบที่หนึ่งรักษาพระองค์หรือ King's Guard ซึ่งครั้งหนึ่งเคยรับใช้วชิราลงกรณ์ และในทางตรงกันข้ามประยุทธ์และพรรคพวกที่ใกล้ชิดมาจากกรมทหารราบที่สองรักษาพระองค์หรือ Queen's Guard นายกรัฐมนตรีแทบจะไม่สามารถตอบโต้การยึดอำนาจของพระมหากษัตริย์ได้ ประยุทธ์ขึ้นอยู่กับการสนับสนุนของกษัตริย์เพื่อความชอบธรรม ในขณะที่ชนชั้นกลางและชนชั้นสูงของหลายประเทศมีผู้ที่ต้องการให้เป็นประชาธิปไตย แต่คนไทยไม่ต้องการการสนับสนุนจำนวนมากเพื่อพัฒนาหรือปกป้องผลประโยชน์ของตน เจมส์ ไวส์ อดีตเอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทยได้อธิบายในหนังสือประเทศไทย ประวัติศาสตร์การเมืองและหลักนิติธรรมว่ากลุ่มอนุรักษ์นิยมเหล่านี้จะไม่ยอมรับนายกรัฐมนตรีแม้มีความเชื่อมโยงกับกองทัพแต่หากปฏิเสธสถาบันกษัตริย์นายประยุทธ์ยังอ่อนแอ เขาต่อสู้แม้กระทั่งกับพันธมิตรในแนวร่วมของตนเอง และขาดความนิยมส่วนบุคคล ซึ่งเป็นอุปสรรคในการจัดการกับความยากลำบากที่ประเทศไทยต้องเผชิญ การเติบโตของ จี ดี พี ชะลอตัวก่อนที่การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาจะเกิดขึ้นด้วยซ้ำ ดังจะเห็นได้จากแผนภูมิตอนนี้ธนาคารกลางคาดว่าเศรษฐกิจไทยจะหดตัวมากกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ ซึ่งแย่กว่าความล้มเหลวในวิกฤตการเงินในเอเชียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หรือ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นักการเมืองฝ่ายค้านเพียงไม่กี่คนที่ต่อต้านการใช้อำนาจที่เพิ่มขึ้นของกษัตริย์วชิราลงกรณ์ในเดือนตุลาคม สสส่วนใหญ่จากพรรคอนาคตใหม่ ซึ่งก่อตั้งในปี สอง พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คัดค้านพระราชกำหนดบริหารในสภาผู้แทนราษฎร แต่อย่างไรก็ตาม พระราชกำหนดฉบับนี้ก็ผ่านการรับรองอำนวยความสะดวกในการโอนหน่วยงานทหารบางส่วน และการจัดสรรงบประมาณที่เกี่ยวข้องให้กับกองบัญชาการทหารรักษาพระองค์ ถึงกระนั้นก็นับเป็นครั้งแรกที่ฝ่ายนิติบัญญัติไม่เห็นด้วยกับกระบวนการทางกฎหมายที่เชื่อมโยงกับสถาบันกษัตริย์ ตอนนี้ไม่มีพรรคอนาคตใหม่หลงเหลืออยู่แล้ว ซึ่งเป็นพรรคที่สนับสนุนเสรีภาพในระบอบประชาธิปไตย และการปฏิรูปกองทัพรวมทั้งความนิยมของผู้นำพรรคที่ดึงดูดอย่างธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจทำให้เป็นภัยคุกคามต่อสถาบันพรรคดังกล่าวเติบโตขึ้นจากไม่มีอะไร กลายเป็นพรรคใหญ่อันดับสามของประเทศในรัฐสภาภายในเวลาไม่ถึงปี ขณะเดียวกันคดีทางกฎหมายต่อสถาบันและความเป็นผู้นำก็เริ่มเกิดขึ้น ในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาธนาธรถูกปลดออกจากสถานะการเป็นสสในเดือนกุมภาพันธ์พรรคถูกยุบโดยศาลรัฐธรรมนูญและคณะกรรมการบริหารพรรคถูกสั่งห้ามเล่นการเมืองเป็นเวลาสิบปีผู้พิพากษาตัดสินว่าเงินที่ธนาธรให้พรรคกู้ยืมนั้นเป็นการละเมิดข้อจำกัดการบริจาคโดยบุคคลแฟลชม็อบได้เกิดขึ้นในการประท้วงแม้ว่ามาตรการเว้นระยะห่างจะยุติลงในไม่ช้าภาวะสงบนิ่งนั้นเกิดขึ้นชั่วคราวโซเชียล media เป็นช่องทางสำหรับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกล้าหาญเสียงบ่นอื้ออึงเกิดขึ้นอย่างกว้างขวางเนื่องจากการจราจรที่ติดขัดเกิดจากขบวนเสด็จจนทำให้ในเดือนมกราคมที่ผ่านมากษัตริย์วชิราลงกรณ์ได้สั่งให้ตำรวจไม่ต้องปิดถนนทั้งสายเพื่อการเดินทางของราชวงศ์การแสดงความไม่พอใจอื่นๆไม่สามารถเรียงลำดับได้อย่างง่ายดายในเดือนสิงหาคมหลังจากการคุกคามทางกฎหมายจากรัฐบาลไทย Facebook ได้บล็อกการเข้าถึงจากประเทศไทยไปยังกลุ่มที่มีสมาชิกหนึ่งล้านคนที่วิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์คำขอเช่นนี้รุนแรงขัดต่อกฎหมายสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศและส่งผลกระทบอย่างน่ากลัวต่อความสามารถในการแสดงออกของประชาชน Facebook ระบุและกำลังเตรียมที่จะท้าทายกฎหมายไทย ความโกรธของประชาชนได้ย้ายจากหน้าจอมือถือไปยังถนนตั้งแต่เดือนกรกฎาคมกลุ่มผู้ประท้วงได้รวมตัวกันเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลลาออกการร่างรัฐธรรมนูญใหม่และการยุติการคุกคามของนักเคลื่อนไหวฝ่ายต้านรัฐบาลการชุมนุมของนักเรียนนักศึกษากลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนไทยหันมาเดินขบวนด้วยเช่นกันความพยายามของพวกเขานับเป็นวิวัฒนาการจากความบาดหมางระหว่างเสื้อแดงและเสื้อเหลืองมีแนวรบใหม่อยู่เหนือเสรีภาพในระบอบประชาธิปไตย ผู้ประท้วงที่กล้าหาญที่สุดได้เรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์อย่างเปิดเผยพวกเขาคัดค้านการจัดการทางการเงินและการรวมอำนาจทางทหารของกษัตริย์ธนาธรยังเรียกร้องให้มีความโปร่งใสเกี่ยวกับการใช้จ่ายเงินของรัฐที่เกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ สถานการณ์ทวีความรุนแรงมากขึ้นเนื่องจากการประท้วงขยายวงกว้างความกลัวอย่างยิ่งก็คือการปฏิบัติอย่างนองเลือดของผู้ประท้วงนักศึกษาในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ จะเกิดขึ้นซ้ำอีกในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ตำรวจกองทัพและกลุ่มศาลเตี้ยทำร้ายนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในกรุงเทพหลังจากที่พวกเขาจัดฉากล้อเลียนเพื่อประท้วงการสังหารนักเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยสองคนเรื่องราวแพร่สะพัดในหมู่นิยมกษัตริย์ว่ารูปที่แขวนคอนั้นคล้ายกับมกุฎราชกุมารวชิราลงกรณ์จากตัวเลขทางการระบุว่ามีนักเรียนนักศึกษา สี่สิบหก คนเสียชีวิตและมากกว่า สามพัน คนถูกจับกุมจนถึงขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้จับกุมผู้นำการประท้วงไปแล้วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คนรัฐบาลอ้างว่าต้องการพูดคุยกับนักศึกษาเกี่ยวกับความคับข้องใจของพวกเขาการพูดคุยกันอย่างสันติที่ทำให้เราได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเป็นแนวทางที่ดีที่สุดในการก้าวไปข้างหน้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าว ความอดทนของสถาบันจะไม่เหลืออยู่อย่างไม่มีกำหนดหากนายกรัฐมนตรีไม่สามารถทำให้เกิดความสงบได้เขาอาจถูกเปลี่ยนตัวอย่างไรก็ตามการแทรกแซงอย่างรุนแรงไม่น่าจะเกิดขึ้นได้หากปราศจากการมองเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าของกษัตริย์แต่อิทธิพลของกษัตริย์วชิราลงกรณ์มีราคาที่ต้องจ่ายตามมาการวิพากษ์วิจารณ์อย่างเปิดเผยเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์เปรียบดังผีออกจากขวดแล้วคุณไม่สามารถจับผีกลับเข้าไปได้อีกนักการทูตคนหนึ่งในกรุงเทพประเมินยิ่งกษัตริย์เดินหน้าสู่ระบอบการปกครองที่สมบูรณ์เบ็ดเสร็จมากเท่าไหร่คำวิจารณ์ก็จะยิ่งรุนแรงมากขึ้นเท่านั้นผู้ประท้วงวัยรุ่นคนหนึ่งอธิบายว่าเราพยายามนำกษัตริย์และสถาบันกษัตริย์มาอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญเราไม่ได้กำลังล้มล้างพวกเขาการกระทำของวชิราลงกรณ์สามารถกำหนดได้ว่าประเทศไทยจะยังคงเคารพราชวงศ์ต่อไปหรือเป็นการเริ่มต้นที่จะประจานครับทั้งหมดนี้เป็นบทความหรือบทวิเคราะห์ของสื่อ The Economist เพื่อนผู้ฟังรับฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปนะครับนับจากวันที่ สิบสี่ ตุลาคมเป็นต้นมาที่มีการชุมนุมประท้วงและเห็นได้ชัดว่ามีประชาชนเข้าร่วมมากขึ้นทุกครั้งสาเหตุหนึ่งน่าจะมาจากการตอบโต้มาตรการปราบปรามผู้ชุมนุมของรัฐบาลและสื่อเยอรมันถึงกับเขียนข่าวว่าเป็นการจัดการด้วยคำสั่งของกษัตริย์ไทยที่กลับมาจากบาวาเรียประเทศเยอรมนีเพื่อรับมือกับม็อบโดยเฉพาะในทวิตเตอร์เห็นได้ชัดว่าชาวทวิภพได้โต้ตอบคำสั่งปราบม็อบนี้อย่างไม่เกรงกลัวนะครับเช่นหลังเหตุการณ์ขบวนเสด็จวันที่ สิบสี่ แฮชแท็ก กษัตริย์ไทยใส่ร้ายประชาชนได้ติดหนึ่งในห้าอันดับเทรนด์ทวิตเตอร์และหลังเหตุการณ์ตำรวจฉีดน้ำแรงดันสูงสลายผู้ชุมนุมเมื่อวันที่ สิบหก ทำให้เกิดแฮชแท็กวชิราลงกรณ์เป็นฆาตกรตามมาแต่ถึงแม้ต่างฝ่ายจะโต้ตอบกันไปมาอย่างนี้ทั้งรัฐบาลของประยุทธ์และกษัตริย์วชิราลงกรณ์นะครับยังคงเงียบเฉยต่อข้อเรียกร้องของประชาชนอยู่เช่นเดิมไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นหรือมาถึงจุดจบนะครับประชาชนที่ต้องการเรียกร้องประชาธิปไตยก็คงไม่สามารถกลับไปถูกครอบงำทางความคิดด้วยกลไกทางกฎหมายของรัฐหรืออำนาจนิยมได้อีกต่อไป ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับ และเพื่อนผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปอื่นๆของมี่ม่อน ด้วยการกดไปที่ แฮชแท็ก มี่ม่อนในชื่อคลิปนี้ หรือจากลิงก์ PlayList ที่ลงไว้ด้านล่างคลิปนี้ บางท่านอาจพบกับปัญหาคลิปเราโดนปิดกั้นการรับฟังในประเทศไทย ก็ขอให้ลองตั้งค่า location เป็นประเทศอื่นที่ไม่ใช่ไทยแลนด์นะครับ หรือด้วยการใช้แอปพลิเคชัน วี พี เอ็น โดยค้นหาแอปพลิเคชันจาก Play Store แล้วก็ติดตั้งตามขั้นตอนก็จะแก้ไขปัญหาปิดกั้นการรับฟังได้ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ